สวัสดีจ้าทุกคนเจอกับโมกับนิวอีกแล้วค่ะกับช่องมีนาวนะจ๊ะ วันนี้มา2เมนูเลยนะทุกคนวันนี้มีตำซั่ว หมึกไข่นะคะแบบนี้เลยสีสันน่ากินมากนะแล้วก็มีก้อยเนื้อพร้อมเด้อจ้านี่อยากกินกันเลยซื้อมากินพร้อมกันเลยแม่นบอก
แล้ว ข้าวเหนียวล่ะ
ข้าวเหนียวนี่ เดี๋ยวโมอยากจะกินส้มตำก่อน ขาดไม่ได้เลย ดูดิดูน้ำดิทุกคน น้ำแบบนัวๆเลยนะ ไป
อืม แซ่บปลาล่ำปลาเหลือ
เกินปุยมุ้ยอ่ะ นี่ผักขา
อุ้ย เธอ มันรู้สึกว่ามันอร่อยมากเลย
โอ้โหหมึกไข่ ขอเส้นบ้าง เส้นก็คือยาวมาก มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาเด้อ
อืม อืม อร่อยกว่าทุกที
อีกแล้วอ่ะ หมึกไข่
ก้อยเนื้อ
แบบ มาเด้อ
อืม เออก้อยเนื้อ ร้านนี้เขาเด็ดจริง
เนื้อหวานเลยเนาะ
อืม เครื่องก้อยก็แบบพอดีอ่ะ ก้อยมันก็คือคล้ายๆลาบ
ก็คือหยิบ
อืม แล้วโป้งอ่ะ
ป้องป้องก็คือเลิกกัน
ทำไมต้องรุนแรงถึงเลิกเลยเหรอแค่งอนก็พอแล้ว
อร่อย
ไหนไข่นี่เหรอ
อืม แซ่บมาก
อืม ปลาหมึกดีจัง
ลวกอย่างดีนะทุกคนนะโมเอาไปลวกนะเอาไปลวกใส่ <laughs> ใบมะกรูดตะไคร้อะไรเงี้ย
เนี่ยแล้วตำซั่วมันก็ จะได้กลิ่นปลาหมึกด้วยอ่ะ คลุกเคล้าลงในน้ำนัว
อร่อยมากทุกคน
น้องน้องต้องฉีกอันนี้ให้เขาหน่อยค่ะ
ก็กินทั้งคำไม่ได้หรอ
มันใหญ่ไปอ่ะ วันนี้เขารู้สึกว่าเหมือนผู้สาวตัวเล็กอ่ะ ต้องกินแบบจีบปากจีบคอหน่อย
หรอผู้สาวตัวเล็ก
อืม
ไม่อ่ะ
ไม่หรอก เหมือนรู้สึกเหมือนมันแบบไม่ค่อยกระปรี้กระเป๋า แฮงแฮง2 วันแล้ว
อืม ไอ้คนขี้เมา
ใช่ไหมเราไปดื่มมาเมื่อ2 วันที่แล้ว โห ยังไม่ค่อยมีแรงเลย
แก่แล้วก็เงี้ย
แก่แล้วจะตัดผมแล้วหน้าเด็กไหม
หล่อมาก
ถามคำอย่างตอบอีกอย่าง
ก็หล่อไงนะเด็ก ก็อร่อย
เขากินเป็นเมี่ยงเหรอคะ
อืม
อืมแต่ก็เด็ดจริงนะ
อืม แซ่บ
แต่ว่า เหมือนเนื้อมันยัง มันสดกว่านี้ได้อีกอะ
อืม
แต่ว่าโดยรวมก็ยังอร่อยมากเลย
อืม แซ่บหลาย
เนี่ยนะใครไม่เคยกินก้อยเนื้อนะ หรือจุเนื้อเนื้อดิบอะ ร้านเนี้ย ถ้าสำหรับคนไม่เคยลองอะ อาจจะประทับใจได้
อืม
ร้านอะไรนะ
ลาบเป็ด71
อยู่ลาดพร้าว71นะ
อืม ใครอยู่แถวเนี้ยไปลองได้
ถ้าวันไหนมีจุอะไรนะตับ
จูเนื้อจูตับก็มี
จุตับแบบหวานมาก
แล้วก็เป็นร้านเดียวที่เปิดเพลงสากล ไม่มีร้านไหนเลย
ร้านอาหารอีสาน
อืม
แต่เปิดเพลงสากล
ใช่
นี่ไข่
อืม ค่ะ
เขาบอกว่า ไข่หมึกเนี่ยมันเคยอะไรนะ อสุจิหมึก
ใช่เหรอ
อืม
อ้าวไม่ใช่รังไข่เหรอ
เขาก็ไม่รู้นะ แต่ถ้ามันอร่อยแล้วกินได้ก็กินไปเถอะ ใช่ไหมคะ
อืม อันนี้หิวมาก
เอาน้ำ
ข้าวมื้อแรกของโมนะ สีสันทุกคน แซ่บหลายพี่น้อง <coughs> สงกรานต์โมก็ไม่ได้ไปไหนนะ อยู่ห้อง
อ้าวน้องก็ไปหาเฟิร์สไม่ได้
เออ
เอาเฟิร์ส
เฟิร์สไม่สบายค่ะ
ติดโควิดเหรอ
เฟิร์สติดโควิด เพิ่งตรวจเมื่อเช้าเจอแล้วก็พาไปหาหมอ
ก็ติดเพื่อนที่โรงเรียนเหรอ
ไม่ได้ไปโรงเรียนเลย
เอ้า
น่าจะมาจากอากาศอะไรอย่างงี้เปล่า ขนาดไม่ได้ไปไหนยังติดเลย
เราก็ไม่ติด เพราะเราไม่ได้ตรวจ
อยู่ที่ภูมิคุ้มกันอ่ะเหมือนไข้หวัดเลย เนาะ แต่เฟิร์ส ฉีดวัคซีนครบอะไรหมดแล้วอ่ะ
อืม
ก็ตึงยังติด คือวัคซีนมันฉีด เพื่อไม่ให้มันลงปอด แต่มันก็สามารถติดได้ อร่อย กินกับผักชะอมเข้ากัน มาก
จะไม่แสบท้องเหรอ มื้อแรก
ไม่เผ็ดอ่ะนะ
มื้อแรกของเธออะ
ลำไส้เขาแข็งแกร่งแล้ว หมึก3ตัวใหญ่ๆมีไข่2ตัว กินกับกระเทียมด้วยยิ่งเข้ากันเลยเธอ
เผ็ด เริ่มเผ็ดแล้วกินไม่ไหว
อันนี้เผ็ดไหม
เผ็ด ทำไปเลย ถ้าก็พอไหวอยู่
แซ่บนัว เผ็ดเปรี้ยว แซ่บหวานน้อยนะ วันนี้ก็หวานน้อยใช่ไหม
เดี๋ยวนี้เธอทำไม่ติดหวานแล้ว
ไม่ได้ติดหวานแต่ติดใจ นี่หางมัน อุ๊ย
พลาสติก
ไม่ใช่กระดองหลังมัน กระดูกสันหลังมัน อืม
เอาจริงเหมือนเธอเปลี่ยนแนวไปเลยนะ
หรอ
อืม
แล้วแบบไหนดี
ชอบหมดเลย แบบไหนก็ได้ อร่อย เขารู้แล้วเพราะว่าเธอไม่ได้ทำน้ำเคี่ยวเหมือนแต่ก่อน ใช่ไหม ก็เลยไม่ติดหวาน
ไม่ได้ใส่น้ำเคี่ยวไง ใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าวแทน น้ำมันจะได้ข้นๆ
อิ่มแล้วค่ะ
ตาป้าลาบ้าง
โอเคครับคลิปนี้นิวกับโมก็ลาไปก่อนนะกับตำซั่วหมึกไข่แล้วก็ก้อยเนื้อ
ก้อยเนื้อ
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้โมกับนิวด้วยนะครับกับช่องมีนาวไปแล้วบ๊ายบาย
มีนาว